อ๋อโอเค เอาออกยาก
เอา มา ได้ไม่ได้จัดไป ใครก่อน
ใครเปิดก่อนครับ
ใครก่อน
คุณจะเปิดแบบไหนครับ
ผม10
ทีเดียวใช่ไหม
ใช่
ผมจะลองแบบทีละชิ้น
งั้นเดี๋ยวพี่เปิดก่อนก็ได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวพี่เปิดก่อน
หามุม
เดี๋ยวพี่เปิดก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ดินี่ไม่ใช่
เตรียมพื้นก่อน
เปลี่ยนตัวละครก่อน เปลี่ยนตัวละครก่อนเตรียมตัว ใจเย็นใจเย็นมา
涼しい場所に行きたい。
เปลี่ยนเป็น คนนี้แล้วกัน มา โอ้โห อย่างช้ากระตุกกระตุกอย่างนี้แสดงว่าได้แน่ๆได้ชัวร์ๆ เอาละ
みんなを守るからね。
มา ไป10 ครั้ง <laughs> เริ่ม10 ครั้งสุดท้ายด้วยนะ3 2 1
7234。
อยากดูคนเป็นโรคไต ไม่เล่นแต่อยากเห็นคนเกลือครับแอด ทำเป็นคลิปดีกว่าอยากดูความเกลือ จัดไป ไป ออไหมเอ้ย
ม่วง
キラ。
ธนูไม่เป็นไร <laughs> นี่ไงพูดถึงหอก3 ดาว เฮ้ย เดี๋ยวนะน้ำตากูเริ่มไหลแล้วกูเริ่มรู้สึกไม่ดี
<laughs>
เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว
元気がないの？
อันนี้น้ำตาเริ่มไหลแล้ว
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
เออ ว่าไป
シャキッとするよ。
เออ ก็ว่าไป เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
涼しい場所に
ดีนะไม่หลุดเลท โอ้โห
なんなななんなんなななんなん。
โอ้โห
キラ。
ได้กับเขาสักที แคปและอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปก็เป็นตาเราแล้วสินะ
いつになったらお姉ちゃんみたいに
แป๊บหนึ่ง
ผมขอโม้ไว้ก่อนเลย
背が高くなるんだろう。
หมูว่า
เพิ่งได้เวนติเมื่อ9โลที่แล้ว แปลว่าอันนี้คือนับรอบใหม่มาที่9โล
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พี่หาที่ขิงก่อนแป๊บนึงพี่หาที่ขิงก่อน
กี่ตัว
涼しい場所に行きたい。
หาที่ขิงก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาที่ขิง ว่าจะปิดอันนี้ไปก็ได้
ดูเฟส
なんなななんなんなななんなん。キラ。
เดี๋ยว พี่ดูในนี้แหละ ชุบ เอ้ยจัดมา จัดมา
ลองดู
เอ้ย
ป๊าบ มันต้องฟ้าอ่ะ
อะ มันต้องฝา
เฮ้ยใช้
このままだと眠くなっちゃうよ。
ขัดเกลาขัดเกลา
ไม่มีแต่ว่าอันนี้ได้อันแรก โหด ลองดู มุ้ยก็รู้เรื่อง
เอ้ ย
何を話
เอ้ยม่วงไปแล้วว่า
なんなななん
นับ9นะครับ
なんなななんなん。
เมื่อวันนับ 9 1 2ข้ามข้ามไปข้ามข้ามไป
キラ。
อันเดียวกันเลย
3
เอาวะเอ้ยม่วง
เฮ้ย 3ดาวม่วง3อันม่วง โนเอล
โนเอลนี่ไงต้องการอยู่พอดีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนี้ใช้
เอา
นับใหม่ครับ1
หนึ่ง
เราดูกันว่า10 โลนมันได้เยอะกว่าหรือเปล่า
いつになったらお姉ちゃんみたいに背が高くなるんだろう。
เอาวะ อึบยึบ
ใช่
อันนี้ข้ามไป
2
涼しい場所に行きたい。
เฮ้ย เอาวะ เอาวะ สีฟ้าอีกแล้ว ข้ามไปข้ามไป
なんなななん
3
なんなななんなん。
เสียงน้องบาบาร่ายัง
キラ。
ไอ้นี่อยู่เลย นั่นนั่นนั่น
4
เออ
ไม่มา
ไม่มาวะ เฮ้ยได้เปล่า ได้เปล่า
ยัง5ละ
อะไร
เราก็จะเปิดไปจนกว่าจะได้ครบแล้วกัน
きっとみんなまだ
ครบม่วงพอ
เออ
頑張っているんでしょ。
เพชรแล้วนะ อันนี้คือแทะเพชรแล้วนะครับ
だったら私たちも怠けてられない。
แต่ตั้งแต่แรกแล้ว
そうだよね。
แทะแล้วนะอันเนี้ยแทะแล้ว
หก หกแล้วนะหก
หกว่ะ หกว่ะ เอาเจ็ด
เจ็ดเริ่มโลกเริ่มโลกเริ่มโลกแล้ว
เริ่มเลย
いつになったらお
เจ็ด
เฮ้ย
姉ちゃん
ใช่ไหม
เฮ้ย
みたいに
เจ็ดว่ะ
背が高くなるんだろう。
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ย
โนเอล
เอาว่ะ
โอ้โห
ผมว่าพอก่อนดีกว่าไหม
พอก่อน
โนเอลสองตัว
โนเอลสองตัวครับ ไม่ได้อะไรวะรอบสอง ลดการใช้พลังงานชาร์จโจมตีลง
อ๋อ
元気がないの？
อันนี้ถ้าปลดดาวแรกจะได้โนเอลได้
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
ตี ฮิวแล้วโจมตีจะได้ฮิวเลือด
シャキッとするよ。
100%
ในที่สุดก็ได้มาใช้ แม่หนู
あれ？ドドコどこ？
ธนูธนูวันธนูธนู
ไหนวะ
ใช่ไหมใช่อันที่จำได้ใช่ไหมเจสเซอร์
ランララランランラララン
ธนู ธนูรีคูดาว
ラン。キラ。
มันจะใช้อะไรจะเที่ยววะเนี่ย
โอ้โห ค่าชาร์จเหรอเนี่ย เค
เดี๋ยวได้จริง เจ็ด ดีใจด้วย5ดาวตัวแรก
ห้าดาวตัวแรก
เนี่ยแล้วมาพร้อมกันไป ลองวิ่ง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  ลองวิ่งลองวิ่งลองวิ่ง
หนูน้อยอาราเล่ หนูน้อยอาราเล่
เหมือน ที่ทำแอนิเมชันเขาขี้เกียจ
เออ
ใส่ไปเหมือนกัน เออแล้วตัวนี้เป็นแบบโนเป็นตัวประเภทโจมตีหนัก จะระเบิดพวกโล่หินได้
เออ เฮดเด้
จะขุดแร่ก็ได้
許してくれちゃうの。わがまま放題は大好きの裏返し。はい、おしまい。